เอ็นดู ทรงผมเหมือนอวตารตอน สาวคาแดนซ์นะคะนักเต้นเท้าไฟใครขุดหลุมอุกกาบาต <laughs> หวานหรือลูก นี่หลุมอุกกาบาตฝีมือใคร หวานโอ้โห พังแสนหวานนะคะ วัย5 ขวบจะ5 ขวบ5ไปแล้วแหละกุมภานะคะ ไปไหนจ๊ะ <laughs> ดูแสนหวานถอนหญ้าสะเตียนเลย สวัสดีค่ะ โอ้ อ้วนขึ้นเยอะเลยผมหายไปเยอะเลยเช่นกัน ผมหนูหายไปไหนลูก เหลือไปกระจุกกระจุกดู <laughs> เอ็นดู ทรงผมเหมือนอวตารตอนที่กำลังไปออกรบนะคะเหลือแค่กระหม่อมตรงกลาง หวานหวานขนายเล็กเรียวน่ารัก จุ๋มจิ๋ม หวานหวาน หน้าตาบ้องแบวมาก มีกล้วยหนึ่งลูกอะ ให้เป็นรางวัลน้องหน่อย ไม่ใช่หนึ่งลูกหรอกมีหนึ่งหวีแต่ขอหนึ่งลูก อ่ะลูกอ่ะอันนี้นะ ขออนุญาตโยนนะคะเพราะว่าไม่มีควานอยู่ ข้างล่างลูก เอ็นดูอยู่ข้างล่างค่ะ รู้คำด้วย เก่งเก่งเก่ง นิดนึงนิดนึง ได้ละ เก่งมากค่ะหมดแล้วมีลูกเดียว เก่งจังเลยบอกให้ลงไปเก็บก็เก็บ หมดแล้วค่ะ มีแค่ให้แค่ลูกเดียวก่อน ไม่รู้ว่าพี่ควานให้ไปเยอะแค่ไหนนะคะเพราะว่าน้องเขา อาจจะต้องควบคุมน้ำหนักอยู่ด้วยความที่น้องเขามีกิจกรรมที่ค่อนข้างน้อยนะคะเมื่อเทียบกับช้างในวัยเดียวกัน ถ้าเทียบวัยก็ประมาณ คมแสน นะคะแต่ว่าช้างกลุ่มนั้นเขาได้ออกกำลังกาย เยอะกว่านะคะแต่น้องแสนหวานก็ได้ออกกำลังกายค่ะเพียงแค่ น้อยกว่าเลยอาจจะต้องควบคุมน้ำหนักกินเยอะไม่ได้กินหวานเยอะๆไม่ได้ แต่กินหญ้าเยอะได้
เฟิร์นทำไรพี่เฟิร์น
<laughs> มาถ่าย มาไลฟ์จ้ะอยู่ไหนนะอ๋อ <laughs> เอาลูกเดียงไปกันนะลูกเดียงไปกันนะ ผมน่ารัก ไม่ได้เจอนานไม่ได้มาหานานจริงๆนะคะเรามาเห็นอีกทีคือผมเหลือตรงกระหม่อมอ่ะเอ็นดูดูสะท้อนแสงแดด ให้ได้ใช่ไหมเมื่อกี้รักไปหนึ่งลูก <laughs> โอเคควานอนุญาตแล้วหวาน หวานเจี๊ยบเลย แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ ขอดูบาลานซ์ด้วยได้เลยค่ะบ้านอยู่ข้างๆกันนี้เองไม่พลาดแน่นอน อ่ะขอบคุณค่ะก่อนลูกจ้า ไม่ได้เห็นแสนหวานจ้าเลย จ้าลูก จ้า จ้าสวยๆ อย่างนั้นเหรอ <laughs> หนูอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> หนูไม่เอาขาลงนะคะแต่หนูจ้าแบบย่อก้นไปข้างหลัง นี่ไม่ต้องดมหา นี่ อุ๊ยล่วง ตาสวยนะคะน้องจริงๆน้องเป็นสาวที่ หน้า โครงหน้าสวยนะคะรูปร่างดูสวย เป็นช้างที่ลักษณะสวย <laughs> ในความคิดนะคะของเราเอง นี่ โอ้โหกินไวมาก เดี๋ยวลูก <laughs> ให้ช้าใช่ไหม <laughs> เบิร์นเบิร์น อะไร จ้าแบบ <laughs> จ้าแบบขี้โกงนะคะจ้าแบบขายังค้างอยู่กับคอกอยู่เลยอ่ะสองลูกสุดท้ายเอาไปทั้งจุก จ้าก่อนลูกอ่ะจ้าสวยๆจ้าสวยๆลูก หวานจ้า <laughs> โอเคแค่จ้ายัง ขี้เกียจเลย หมดแล้วค่ะพอแล้วค่ะ หวีเดียวพอแล้วค่ะ หมดแล้ว <laughs> ไม่กิน <laughs> หนูไม่กินเหรอลูก ใครตด น่าจะอิ่มใช้ได้เลย <laughs> อ่ะพอก่อนพอก่อน มาลงข้างล่างลูกมา มาหวานลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ไม่มีแล้วลูกมานี่มาเร็ว หวานมานี่เร็วเพมา หวานเพมา หวานเพมา เพมาลูกมาโอ้โห <laughs> ก็คือขยับแบบนั้นเอา <laughs> ขาหน้าหนูนี่จะไม่ปล่อยกับคอกเลยใช่ไหมดูท่ายืน ไอ้ดูท่ายืน
นี่ปลากำลังไปล้างขาครับ ตอนนั้นด้วยนะเมื่อกี้ใครดูนะ ดูคนเดียววะเนี่ย
อ๋องั้นหมายถึงว่าได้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 
ตากแป๊บหนึ่งไปล้าง
ได้ได้ได้ โอเค
ดูให้ดีเลย
โอเคดูให้ดีจะดูให้ดีเลย <laughs> เนี่ยมีคนดูช่วยดูตั้ง800กว่าคนนี่
กี่ร้อยวะเนี่ย ฮะกี่ร้อยแล้ววะเนี่ย
<laughs> ฮะ 800กว่า
800
มาเช้าไปมั้ง ชอบท่ายืนมากเมื่อกี้ อีกนิดจะยืนทั้งสี่ขาเลยอ๋อชอบท่ายืน standby lead พร้อมอุ้ยมีผีเสื้อสีเขียว สดไม่เบาค่ะเชือกนี้ไม่ธรรมดา เห็นแบบนี้นี่ skill เยอะนะคะ skill เยอะโดยเฉพาะ skill เต้นแต่วันนี้ยังไม่เห็นเลย ลูกระนาดก็หายไปแล้วนะโดนขุด จนลูกระนาดที่ใช้ออก step นะหายไปแล้ว จะเอ๋ อยากให้ดูใกล้ๆดูหน้าคนดื้อ ดูหน้าคนดื้อ ดูสายตา สายตาความดื้อ ไม่มีลูกไม่มีละไม่มีละนั่งดูไกลๆดีกว่า เดี๋ยวน้องหวานกดดัน ดูน้องไกลๆดีกว่า อารมณ์เล่นเกมใครขยับก่อนแพ้ <laughs> ถ่ายวิดีโอแต่ได้ภาพนิ่งเฉย นี่นี่ ทำตาเหลือกค่ะทำตาเหลือกกดดันค่ะเอามาอีก เอากล้วยมาอีก ส่งกล้วยมาเดี๋ยวนี้สะกดจิต จะเอาท่าไหนอ่ะดูสิ ท่าเยอะซะด้วยนะคะสาวน้อย <laughs> อ้วนจัง ทำไมหนูอ้วนจัง ไปเต้นไปลูกไป เผาผลาญหน่อย ดูทำหน้า เล่นหน้าเล่นตาเราอะพุงย้อยด้วยดูสิ <laughs> เอาไปหาบาลันดีกว่าไปหาบาลันบ้างเดี๋ยวแสนหวานจะ กดดันเรานะคะ เดี๋ยวแอบมาดูอีกทีนึง ซูมกลับไม่ได้อ่ะ โอเค เดี๋ยวมาใหม่